สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับ ทั่วจักรวาลนี้นะครับ ที่ใช้รถ CBR กันอยู่นะครับผม ตัวนี้ ก็เป็นงานเสื้อฝา CBR นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับผม ซึ่งส่งมาหลายวันแล้วนะครับ แต่เราเพิ่งไปแกะเจอนะครับ ก็จัดให้เลยครับ วันนี้พร้อมส่งกลับให้ครับผม ตามคิวครับผม <laughs> แต่ว่านะครับ อ่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า ตัวเนี้ยเป็นเสื้อ CBR เบิกมาใหม่นะ เนี่ยลูกค้าเบิกมาใหม่เลย แต่ตัวดันโซ่เนี่ยเก่าของเดิมชัดเจน ครับ มีน็อตตั้ง ก็เสื้อใหม่นะครับ แต่ลูกค้าส่งมาบอกว่าน้ำดันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เสื้อใหม่ เป็นเสื้อที่ตีปอกไปนะครับ ลูกค้าก็คงจะบอกว่าตีปอกมาไม่ดี <laughs> น้ำดัน ปาดรั่วอะไรประมาณนี้แน่เลย แต่ว่าเนี่ยครับ เป็นเสื้อใหม่นะครับ เสื้อใหม่เสื้อใหม่เลยนะครับ นี่ตาน้ำยังใหม่สนิมไม่กิน นะครับ ก็เกิดอาการน้ำดันได้เหมือนกัน ทั้งๆที่เราซื้อมาใหม่เบิกมาใหม่ ซึ่งของใหม่แน่นอนต้องดีกว่าของเก่า บางอย่างนะครับผม แต่บางอย่างของเก่าจะดีกว่าของใหม่นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อใหม่นะครับ ลูก ซี บี นะครับ ก็คือลูกเดิมนั่นแหละ ปอกเปิดความยาวความโตเท่าเดิมนะครับผม ก็น้ำดันรั่วนะครับ สังเกตไหมว่าเนี่ยครับ สีดำๆเนี่ยคือ นะครับ ควันหลงหรือเขม่าจากการเผาไหม้ หรือเครื่องยนต์เกิดการสันดาป นะครับ ก็จะรั่วออกเข้าน้ำนะครับผมร่องข้างจะเป็นร่องน้ำนะร่องน้ำเลยเนี่ยเหมือนร่องสวนเลยร่องข้างนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กำลังอัดรั่วออกได้เข้าน้ำเข้าหม้อน้ำเกิดฟอง นะครับ น้ำนะครับไม่ค่อยเข้าเครื่องสังเกตไหมเพราะในเครื่องมีลมอัดอยู่จะเข้าต่อเมื่อระดับเครื่องนะครับ แต่เนี่ยจะไปดันที่หม้อน้ำเวลาวิ่งน้ำจะแห้งบ่อย เพราะว่าเกิดแรงดันลมในหม้อน้ำนะครับ ผมเหมือนเราเติมลมเข้าไป เป็นฟองๆเข้าไปแล้วน้ำจะอยู่ได้ยังไงนะครับ น้ำก็ดันออกหมดหม้อน้ำแห้งเครื่องก็จะน็อกนะครับผมรถเครื่องรถยนต์อาการคล้ายๆกัน นะครับเลยสาเหตุเลยนะครับ หนึ่งเลยประเก็นฝาสูบรั่วนะครับสองเสื้อสูบโก่งสามฝาโก่งนะครับ แต่ตัวเนี้ยตัดเสื้อสูบทิ้งไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวส่งกลับให้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เสื้อสูบนะครับ เบิกมาใหม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ไม่รั่วอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่านะครับถ้าเป็นรถ modify ก็ต้องผ่านการยกขอบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรายกขอบให้ ศูนย์จุดสอง นิดนึงนะครับ บวกกับประเก็นที่ลูกค้าใส่มันจะกดอยู่พอดีนะครับ แต่ว่าตัวไฮไลท์เลย ที่รั่วนะครับก็คือฝาสูบตัวนี้นะครับฝาสูบลูกค้าเป็นฝาเดิมนะครับผ่านการพ่นทรายหรือว่ายิงทรายมานะครับฝาเดิมทำนะครับนี่ฝาแท้เลยเดิมๆยิงทรายแล้วนะครับพ่นทรายแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะ ขยายวาล์วไอดีมานะครับผมแต่วาล์วไอเสียน่าจะเป็นของเดิมอยู่นะครับดูจากหน้าวาล์วนะ นี่ไฮไลท์เลยตัวที่ทำให้มันรั่วนะครับที่ทำให้น้ำหม้อน้ำหายเครื่องร้อนเกินไฟแดงโชว์อะไรประมาณนี้ไฟเครื่องโชว์คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ จุดที่รั่วคือจุดที่หนึ่งนะครับสอง สาม นะครับผมรวมถึงออกนี่ด้วยสี่เห็นไหม จุดที่รั่วออกเนี่ยคือจุดที่ว่าหน้าสัมผัสเนี่ยไม่ได้สัมผัสประเก็น นะครับไม่ได้สัมผัสกับประเก็นเลยนะครับ ฝานี้ครับดูพังๆนะครับเหมือนว่าผ่านการใสมาแล้วนะครับด้วยมือกับกระดาษทรายแล้วก็กระจกหรือพื้นสักอย่างหนึ่ง นะครับเพราะรอยใสนะครับ ดูมุมนี้ครับ โค้งนะครับผมเป็น G อ่า จี ศูนย์ สอง นะครับตามเข็มนาฬิกาอ่า มาทางนี้ครับจะกลายเป็น จี ศูนย์ สาม ทวนเข็มนาฬิกานะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับน่าจะหมุนไปทางนี้นะครับทางนี้ นะครับลายต้องมาทางนี้ส่วนอันนี้นะครับน่าจะหมุนกลับไปทางนู้นนะครับน่าจะทำการหมุนไปหมุนกลับอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็นะครับ รอยนะครับที่ถูแบบว่า ตรงๆอ่ะเนี่ยนะครับตรงๆอ่ะขึ้นลงขึ้นลงก็มีนะครับเหมือนกับว่าเราถูทางนี้แล้วทางนี้แล้วมันยังไม่เรียบก็ถูขึ้นลงอีกนะครับทีนี้นะครับแรง G แรงกระทำที่เราจับกดเนี่ย มาบางทีตรงอุ้งมือมันหนักนะครับก็จะกดฝั่งเนี้ยเยอะนะครับฝั่งนี้ก็จะสึกเยอะ นะครับหรือว่าเราโน้มตัวไปข้างหน้านะครับแรงกดเนี่ยอยู่ปลายนิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะสึกเยอะนะครับผมด้านข้างก็เลยไม่สึกมันก็เลยจะรั่ว นะครับผมทีนี้วิธีแก้นะครับก็คือนะครับวิธีแก้ นะครับเราจะขึ้นเครื่องกลึงปาด นะครับหัวเครื่องนะครับจะหมุนอยู่กับที่นะครับผมจะทำงานผ่านป้อมมีดนะครับใช้มีดลากเอานะครับจะต่างกันกับที่เราทำมาที่เราทำมาทั่วๆไปคือเราเอากระดาษทรายวางลงแผ่นโลหะแผ่นอลูมิเนียมไม้หรือว่ากระจกอะไรสักอย่างหนึ่งพลาสบูดนะครับแล้วนะครับนำฝานะครับ เอากระดาษทรายวางนะครับน้ำมันราดหรือน้ำเทนะครับนำฝาเนี่ยถูใสท่านี้นะครับใสอันนี้คือการจับวัตถุให้มันเคลื่อนที่ไปนะครับโดยที่กระดาษทรายหรือมีดนะครับ ที่ว่าจะกินผิวว่าอยู่กับที่นะครับแต่เนี้ยเราจะจับขึ้นกลึงนะครับก็คือชิ้นงานเนี่ยจะหมุนอยู่กับที่หมุนอยู่กับที่เลยนะครับเราใช้มีดเนี่ยเดินปาดเอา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 มันจะเป็นวงกลมนะครับมันจะเป็นวงกลมเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสรั่วเนี่ยยากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นวงกลมเป็นเส้นเส้นเส้นเหมือนโดนัทขึ้นไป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 นะครับยังไงก็จะรั่วยากกว่าที่เรามือใส่เองนะครับด้วยน้ำหนักนะครับด้วยน้ำหนัก แล้วก็ด้วยความคมนะครับมีดกับกระดาษทรายอ่า การกินผิวนะครับเนื้อผิวความละเอียดจะแตกต่างกัน นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับผมก็คือปาดฝานั่นแหละถ้าอธิบายง่ายๆแต่หลายคนก็ ปาดไม่เหมือนกันบางคนจับฝาตั้งแล้วขึ้นมิลลิ่งนะครับเดินชิ้นงานผ่านมีดก็มีนะครับผม ก็คือคล้ายๆกับไสฝานะครับปาดหน้าฝาไสฝาสูบนะครับมาเดี๋ยวเราหาแบบก่อนนะครับ ตอนนี้แบบเรามีเยอะมากครับมีหลายรุ่นนะครับยี่สิบกว่ารุ่นเลยนะครับผม อุปกรณ์ทำฝานะครับเยอะนะครับผม รุ่นใครรุ่นมันเลยนะครับทำยังเครื่องวิทน้ำเลยนะครับผม ก็ส่งมาได้ครับ อันนี้ก็นะครับ เป็นแบบฝานะครับ สั่งได้นะครับใครสนใจนะครับหลายท่านก็สั่งไปใช้แล้วครับ นิ่งแน่นแน่น <laughs> นิ่งแน่นเนียนตรงแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดอันไหนเบี้ยวก็เคาะเคาะเอาหน่อยครับเดี๋ยวก็ตรงนะครับผม <laughs> ก็อันนี้ ไอ ดี ไอเสีย นะครับ ใส่ใส่ให้ถูกนะครับผม ถ้าใส่ไม่ถูกก็จะหมุนไม่กลมนะครับ แต่ว่ายังหาไม่เจอเลยนะครับสักครู่ ยังหารูไม่เจอครับ ฮะ ฮะ ตึงเหรอ ลนเดี๋ยวแตก เสื้อหล่อ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ทำการ นะครับใส่แล้วแล้วก็จะยึดน็อตนะครับผม อันนี้ก็หาน็อตที่มันพอดีพอดีก่อนนะครับ เพราะว่าน็อตค่อนข้างใช้ยาวเลยแหละนะครับรุ่นเนี้ย แบบรุ่นเนี้ยนะครับจะใช้ยาวมาก ใช้ยาวกว่าคนอื่นเลยเพราะฝามันหนานะครับ มันเป็นดอสสี่วาล์วนะครับผม แคมคู่แคมคู่นะครับตัวนี้ นี่ครับ น็อตโผล่แล้วนะครับผมนี่ ต่อไปนะครับก็ ทำการล็อกน็อตก่อนนะครับ ไม่ล็อกน็อตปาดไม่ได้เดี๋ยวบินเข้าหน้าตาแหกครับ อ่า จับก่อนครับหมุนตามแล้ว ตัวนี้ รู้สึกว่าจะยาวเกินนะครับ เราก็ต้องลดขนาดลงนิดนึง เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ยันนะครับ จะได้จับปาดได้แบบมั่นใจ แบบปาดก็มีผลนะครับถ้าเกิดว่าบางทีเราไปปาดฝามาแล้ว แล้วมันยังรั่วอยู่นะครับแสดงว่า แท่นปาด เครื่องปาดหรือแบบปาดมันสั่นสะท้านครับมันเลยทำให้เกิดรอยรั่วได้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็ จะ จับใส่เลยนะครับ แผ่นปาด ก็ปาดฝานานไหม ถ้าเกิดว่ามาถึงทำเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ แต่มันก็จะจืดชืดเกินไปนะครับมาถึงก็ต้องคุยกันก่อนว่า มาทำอะไรนะครับผม ฝามันรั่วใช่ไหมนะครับจะปาดหรือจะแก้ยังไงนะครับ ก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่ามาแบบไม่คุยเลยนะมาถึงใส่ปุ๊บนะไม่เกินห้าทีเสร็จนะครับอ่ะอันนี้ก็อธิบายคร่าวๆแล้วว่ามันรั่วได้ไงนะครับ ทีนี้เรามาดูการแก้ไขกันดีกว่านะครับ ในเมื่อมันรั่วแล้วนะครับ มันก็ต้องแก้ไขนะครับ อันนี้คือแบบที่เราทำขึ้นมานะครับ จับปาดนะครับจะนิ่งและเที่ยงตรงมากนะครับผม ยิ่งปาดตอนเที่ยงเที่ยงก็ยิ่งเที่ยงเข้าไปใหญ่นะครับ อันนี้เราก็จะดูลายก่อนนะครับว่า ขอบฝามันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าขอบฝาเป็นการใช้มือ มือกอมานะครับนี่ครับใช้มือเจียมาเราก็ต้องหาขอบฝาที่แน่นอนก่อนว่าเอ๊ะ สรุปแล้ว ลูกพี่เขาใส่ลูกอะไรมานะครับผมอ่ะผมจะตั้งตรงนี้เป็นขอบฝานะครับ นี่แล้วผมก็จะจิกเข้าไป ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ ลองก่อนครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็ดูสเกลตรงนี้นะครับช่องละหนึ่งมิลนะครับผมเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบนะครับ ก็ เอาก่อนเลย ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปาดบางนะครับปาดบาง ปาดห้าครั้งจะได้หนึ่งมิล ถ้าปาดสิบครั้งก็จะได้สองมิลนะครับแล้วก็ลองก่อนเลย ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ ก็เท่ากับประเก็นฝาสูบบางๆหนึ่งแผ่นนะครับ อ่า แต่เรื่องของรถ modify ไม่ค่อยซีเรียสนะครับ เพราะว่าจะเติมประเก็นหนุนประเก็นได้แต่ถ้าเป็นรถเดิมค่อนข้างซีเรียสปาดเยอะไม่ได้ครับ ปาดเยอะแล้วเดี๋ยวมันแน่นเกินกำลังอัดเยอะเกินนะครับวาล์วชนหัวลูกอีกฝาชิดหัวอีกนะครับ หลายอย่างครับถ้าเป็นรถเดิม แต่สังเกตไหมครับว่ารถเดิมมันไม่ค่อยรั่วมันจะรั่วรถแต่งเนี่ยแหละนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ปาดให้มันเรียบไปเลยครับผมจะกี่มิลก็ช่างครับ เราก็เอาเข้าทีละ ศูนย์จุดสอง เป็นหลักอะนะครับ เอาให้มันเรียบมันจะได้ไม่รั่วนะครับผม เดี๋ยวหัวลูกสูบลูกค้าไปปาดได้เพราะว่าเป็นรถ modify แล้วนะครับผม ยิ่ง CBR นี่ครับเป็นแบบ over square ด้วยครับผม ฮ่า over square ก็คือนะครับ ช่วงชักนะครับน้อยกว่า ช่วงชักมันน้อยกว่าลูกสูบนะครับลูกสูบมันโตกว่าช่วงชักนะครับ หมายถึงว่าลูกมันเนี่ยหกสิบกว่ามิลเลย นะครับแต่ช่วงชักมันแค่นิดเดียว นะครับสี่สิบฝ่าประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับไม่โดนนะครับ ตรงนี้ครับ แหว่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้โดนหมดโดนหมดเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการ ปาดเข้าอีกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะครับผม ทั้งหมดก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม มันก็จะหมดรอยที่เราปาดนะครับ เที่ยวนี้จะบางกว่าเที่ยวแรกนะครับบางเฉียบ นะครับ บางเบาดุจขนนกเลยนะครับ ส่วนเสื้อสูบเดี๋ยวเรายกขอบให้นะครับ เอฟ ซี นะครับส่งมาได้ทุกรุ่นนะครับรถน้ำนะครับน้ำดันเราแก้ปัญหามาแล้วหลายร้อยคันครับผมจบทุกคันครับ บางคันลูกโตมากนะครับเชื่อมอุดเลยครับทำน้ำแยกให้นะครับผม ก็ใช้ยาวๆนะครับ แยกน้ำให้เลยมันดันดีนักนะครับ ก็เที่ยวนี้หมดครับปาดสองเที่ยวนะครับ เบ้าฝาแล้วก็วัดที่ลูกเอานะครับว่าลูกค้าใส่ลูกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ หกสามเครื่อง ซี บี Standard นะครับ ก็หกสิบสามเครื่อง เราก็จิกเบ้าหกสามเครื่อง